สำหรับคลิปนี้สะดวกที่ไหนใกล้ที่ไหนไปให้กำลังใจน้องที่นั่นนะครับ ตารางคิวงานเดือนกันยายน 2568 ของนางเอกลิเกดังสุดฮอต น้องนุ่นเนตรชนกมาแล้วนะครับ มาดูกันเลยครับว่าน้องมีงานที่ไหนบ้าง ตารางคิวงานน้องนุ่นมีดังนี้ วันที่ 2 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี งานไหว้ครูชมรมลิเกนครสวรรค์ วันที่ 4 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี วัดค้างคาวอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี วันที่ 5 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี บ้านกำนันสอดอำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 6 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี วัดปรางหลวง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี วันที่ 7 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี วัดท่าผา อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี วันที่ 10 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี วัดโคกสว่างสามัคคี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 11 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี เทศบาลตลาดแค อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา วันที่ 12 ลิเกสอนรัก เนตรชนกเพชรวิเชียร ร้านนาวาติดลม วันเกิดพ่อสอนรัก วันที่ 13 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี วัดโพสำราญ อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี วันที่ 14 ลิเกสอนรัก เนตรชนกเพชรวิเชียร วัดหนองหัวเรือ อำเภอเก้าเลี้ยว จังหวัดนครสวรรค์
วันที่ 19 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี บ้านเลขที่ 35/4 ตำบลหน้าไม้ อำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี วันที่ 20 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี บริษัททานรักจำกัด โรงโม่หิน อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี วันที่ 27 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี บ้านอาจารย์มอส อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันที่ 28 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี วัดอินแบก อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี และวันที่ 29 ลิเกรุ่งฟ้ากฤษดาบารมี บ้านเลขที่ 38/2 ตำบลไทรใหญ่ อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี
และนี่ก็เป็นตารางคิวงานเดือนกันยายนของน้องนุ่นเนตรชนก ไปให้กำลังใจน้องกันเยอะๆนะครับ